สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยป .3 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องปริศนาพาสนุกนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปทำความรู้จักกับปริศนาคำทายนะคะ ปริศนาคำทายนะคะก็คือปัญหาหรือคำถามนะคะ ที่ผู้ถามอาจจะถามตรงๆ หรือถามทางอ้อมก็ตามนะคะคำถามที่ใช้จะเป็นถ้อยคำที่ธรรมดาค่ะ เป็นภาษาร้อยแก้ว หรือเป็นภาษาร้อยกองก็ได้นะคะ โดยคำที่ใช้นะคะจะเป็นคำสั้นๆ ง่ายๆ กระชับได้ใจความค่ะ แล้วก็ไม่ยากในการตีความนะคะ ที่มาของปริศนาคำทายนะคะ เกิดจากการที่เราต้องการประลองภูมิปัญญากันค่ะ จึงมีการทายปริศนาเกิดขึ้น โดยในสมัยก่อนนะคะ นิยมเล่นกันทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะ ลักษณะของปริศนาคำทายนะคะ มีด้วยกัน 5 ลักษณะสำคัญนะคะ ก็คือ 1. นิยมใช้คำคล้องจองค่ะ โดยจะไม่กำหนดจำนวนคำในแต่ละวรรคนะคะ เป็นข้อความที่สั้นๆค่ะ 2. เนื้อหานั้นนะคะ มักจะนำมาจากสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราค่ะ 3. จำนวนข้อความคำถามนะคะ จะมีสั้นยาวไม่เท่ากันค่ะ 4. จะไม่นิยมถามตรงๆนะคะ แต่จะใช้เปรียบเทียบเอาค่ะ ข้อ 5 ค่ะ มีการท้าทายให้ผู้ไขปริศนานะคะ พยายามคิดค่ะ ทีนี้เรามาดูประเภทของปริศนาคำทายกันนะคะ ประเภทแรกค่ะ เป็นปริศนาคำทายที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะ อะไรเอ่ย เขียวชอุ่ม พุ่มไสวไม่มีใบแต่มีเม็ด เฉลยนะคะ ก็คือฝนค่ะ เมื่อฝนตกลงมานะคะ จะทำให้ต้นไม้ใบหญ้านี่ค่ะ เขียวชอุ่มมากค่ะ แล้วก็ลักษณะของฝนนะคะ จะเป็นเม็ดค่ะ เราไปดูต่อไปกันเลยนะคะ อันต่อมาค่ะ เป็นปริศนาคำทายที่เกี่ยวกับพืชนะคะ อะไรเอ่ย ต้นเท่าคก ใบปกดิน เฉลยนะคะ ก็คือตะไคร้ค่ะ ลักษณะของตะไคร้นะคะ จะอยู่กันเป็นกอค่ะ ขนาดกอเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่า ขนาดจะเท่ากับตัวคกค่ะ แล้วคราวนี้ใบของตะไคร้ก็คือจะยาวมากจนมาปกดินเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นปริศนาคำทายที่เกี่ยวกับสัตว์นะคะ อะไรเอ่ย สี่เท้าเดินมา หลังคามุงสังกะสี เฉลยนะคะ ก็คือเต่าค่ะ โดยเต่านะคะจะเดินสี่ขาค่ะ แล้วคราวนี้เราจะเปรียบกระดองเต่าเหมือนกับสังกะสี ซึ่งในบางที่อาจจะถามว่าอะไรเอ่ย สี่เท้าเดินมาหลังคามุงกระเบื้องก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นปริศนาคำทายที่เกี่ยวกับอวัยวะค่ะ อะไรเอ่ยไม่ใกล้ไม่ไกลมองเห็นลำไรนะคะ เฉลยค่ะก็คือจมูกนะคะจมูกจะอยู่ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลจาก ดวงตาของเรานะคะเวลาที่เรา มองมานะคะเราจะเห็นปลายจมูกอยู่รำไรนะคะ ต่อมานะคะเป็นปริศนาคำทายที่เกี่ยวกับวรรณกรรมค่ะ พระรามชอบสีอะไร เฉลยนะคะก็คือสีดา พระรามและสีดานะคะเป็นตัวละครที่ปรากฏอยู่ในเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเล่นเกมนะคะปริศนาพาสนุก โดยคุณครูจะเป็น คนที่ตั้งคำถามและก็จะให้นักเรียน ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ตอบออกมาใครที่ตอบถูกก็จะได้รับไป1แต้มใครที่ตอบผิดก็จะได้0แต้มนะคะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย สามขาเดินมาหลังคามุงสำลี อะไรเอ่ยสามขาเดินมาหลังคามุงสำลี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยนะคะ คนแก่ถือไม้เท้าค่ะ คนแก่ถือไม้เท้านะคะจะเดินทั้งหมด3ขาก็คือมีขาของตัวเราเอง2ขาแล้วก็ไม้เท้านะคะ เปรียบเสมือนกับขาที่3ค่ะที่หลังคามุงสำลีนะคะก็คือคนแก่นะคะ เมื่อ จะมีเส้นผมนะคะสีขาวเหมือนดังกับสำลีค่ะ ข้อต่อมาเลยนะคะ อะไรเอ่ยเขียวเหมือนพระอินทร์บินเหมือนนกศรปักอกนกก็ไม่ใช่ อะไรเอ่ยเขียวเหมือนพระอินทร์บินเหมือนนกศรปักอก นกก็ไม่ใช่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยนะคะ แมลงทับค่ะแมลงทับจะมีสีเขียวเหมือนกับพระอินทร์นะคะแล้วคราวนี้เขา ก็ยังมีปีกที่จะบินไปในอากาศได้เหมือนกับนกค่ะ อะไรเอ่ยวิ่งทงทงมีธงข้างหลัง อะไรเอ่ยวิ่งทงทงมีธงข้างหลัง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยนะคะ สุนัขค่ะ เวลาที่สุนัขวิ่งนะคะ หางของสุนัขจะตั้งขึ้นแล้วก็โบกไปโบกมานะคะ เปรียบเสมือนกับธงค่ะ อะไรเอ่ย ใบหยักหยัก ลูกรักเต็มคอ มะละกอก็ไม่ใช่ อะไรเอ่ย ใบหยักหยัก ลูกรักเต็มคอ มะละกอก็ไม่ใช่ ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ ต้นตาลค่ะ ต้นตาลนะคะจะมีใบหยักๆค่ะ แล้วก็มีลูกตาลนะคะอยู่เต็มต้นค่ะ อะไรเอ่ย ชักออกมาดำ ตำเข้าไปแดง มีแสงไฟ อะไรเอ่ย ชักออกมาดำ ตำเข้าไปแดง มีแสงไฟ ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ ไม้ขีดไฟค่ะ ข้อต่อมานะคะ อะไรเอ่ย มีหาง มีปาก มีตา กินปลาเป็นอาหาร อะไรเอ่ย มีหาง มีปาก มีตา กินปลาเป็นอาหาร ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ แหค่ะ แหนี่นะคะจะเอาไว้หว่านปลาค่ะ โดยที่ว่า จะเอาไว้หว่านปลาที่อยู่ในสระนะคะ จับปลาขึ้นมาค่ะ ข้อต่อมาค่ะ อะไรเอ่ย มีฟันมากมายแต่กินอะไรไม่ได้ อะไรเอ่ย มีฟันมากมายแต่กินอะไรไม่ได้ ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ หวีค่ะ หวีจะมีซี่หวีหรือเขาจะเรียกว่าฟันหวีนะคะ เอาไว้ในการใช้ในการหวีผมหรือสางผมค่ะ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะกินเส้นผมเราเข้าไปได้นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรเอ่ย ตัดโคนก็ไม่ตาย ตัดปลายก็ไม่เน่า อะไรเอ่ย ตัดโคนก็ไม่ตาย ตัดปลายก็ไม่เน่า ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ ผมค่ะ ไม่ว่าเราจะตัดที่โคนผมหรือปลายผมนะคะ เส้นผมของเรานะคะ ก็จะไม่เสียไปไหนค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมไปแล้ว ปริศนาพาสนุกนะคะ ก็คือ เป็นการละเล่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ นิยมเล่นกันในเวลาที่ว่างเว้นจากการทำงานนะคะ แล้วก็ปริศนาคำทายเนี่ย จะใช้คำที่สั้นๆ ง่ายๆ กระชับได้ใจความนะคะ แล้วก็ไม่ยากในการตีความค่ะ และเขาก็จะไม่ถามกันตรงๆ จะถามอ้อมๆ ในการเปรียบเปยเปรียบเทียบนะคะ เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วคุณครูก็ขอมอบหมายงานให้นักเรียนนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดภาษาไทยป.3 นะคะ ในหน้า 198 ถึง 199 เมื่อตะกี้ที่เราเล่นเกมทายคำถามไปนะคะ นักเรียน คนไหนนะคะ ที่ร่วมเล่นเกมนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยส่งคะแนนมาให้คุณครูด้วยว่าเมื่อกี้ที่คุณครูถามไปเนี่ยนักเรียนตอบได้กันกี่ข้อ และเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปงานนะคะ ส่งมาให้คุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจเช็คให้คะแนนค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขและสนุกกับการเรียนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าพร้อมกับเฉลยแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายงานให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ